ขับส e ดขับคนนี้เรากำหกเลี้ยวับกับเมนูเง่งายสบายสบายสแตน์สุดคับูม What t c k ันนี้เมนูเง่งายสบายสบายสแตน์สุดนะครับเรากำหกเลี้ยวรับวันนี้ขอเสนอเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นดิ้งคับบู คำเสร็จแล้วลอดลรมาแต่กระทะตื่นม่แล้วพร้อมคุญแม่ส่งนักกินนักกินนรครับ Oh my God ปีนี้เมนูเ่งอะไสบายสบายสไตล์มุสอนะครับฮอเสนเป็นม้อีนกับแกงจัวหวานมูเด้งนะครับบุ๋มแม่ยังเป็นเมนูทีช่างมากินนักกินเข้ากันเข้ากันสุดเลยครับบุ๋ม Wow เมนูนี้เป็นเมนูเ่งอๆไรจะมาทำกินในตู้บ้านนะครับบุ๋ม ใคทีาทำกินแล้วกินได้กินแล้วเราปลอกก็ต้องคิดใจนะครับแบบต้องขอบิอีกเกไว้วนะครับโอ้าอรายิ่งขนนะครับต้องกินดคนที่เรรักและรักเรานะวครับและเอเป็นสุดแน่นอนครบโอม ดีเลยครับคือเมนูง่ายๆสบายๆสแตนด์ซูดชีวิตนุ่มซูดมันบานคับบูมโอ้พระเจ้ายอดมันยอดมากมาเซนเซ่ไงล้ำล้ำเซ่